พอผมเดินเข้ามาก็รู้สึกขนลุกรู้สึกกลัวเลยนะครับ สวัสดีครับผมเมชนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเรือนจำแห่งหนึ่งนะครับ และเรือนจำแห่งนี้นะครับไม่ใช่เรือนจำธรรมดาทั่วๆไปนะครับ แต่เป็นเรือนจำที่เคยขังผู้คนไปกว่า สองหมื่น คน ในช่วงระหว่าง สิบ กว่าปีที่มันเปิดทำการนะครับ จนถึงวันนี้นะครับมันมีอายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับผู้ที่เคยถูกคุมขังที่นี่นะครับไม่ใช่ผู้ที่กระทำความผิดใดๆไม่ใช่อาชญากรนะครับ แต่เป็นผู้ที่เรียกร้องและต้องการให้มีสันติภาพเกิดขึ้นกับโลกใบนี้นะครับ พวกเขาถูกทรมานถูกคุมขังและถูกฆ่าที่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูประวัติศาสตร์ในส่วนนี้กันนะครับ
ที่นี่คือที่ตั้งของอดีตเรือนจำญี่ปุ่นรัสเซียหลุยซุน ซึ่งสร้างขึ้นครั้งแรกโดยรัสเซีย จากนั้นญี่ปุ่นก็ได้ขยายมันออกไป โดยมีห้องขังทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบห้า ห้องขังนะครับ
พอผมเดินเข้ามาตรงนี้ครับ ก็รู้สึกขนลุกรู้สึก กลัวมากเลยนะ น่ากลัวจริงๆนะครับ เรือนจำแห่งนี้
มีผู้คนจำนวนมากที่สนับสนุนสันติภาพจากทั้งจีน เกาหลีเหนือ ญี่ปุ่น รัสเซีย อียิปต์ และประเทศอื่นๆ ถูกจำคุกและสังหารหมู่ที่นี่
คนนี้เป็นคนเกาหลีที่เคยถูกคุมขังที่นี่นะครับ เขาเป็นคนที่ เรียกร้องสันติภาพและถูกญี่ปุ่นนะฮะจับตัวมาขังณห้องขังแห่งนี้นะครับ ซึ่งเขาก็ถูกประหารด้วยการแขวนคอเมื่อตอนอายุ สามสิบสอง ปีนะครับ นี่น่าจะเป็น เลขของนักโทษที่ อาศัยอยู่ที่ห้องขังนี้นะครับ ห้องเล็กๆในส่วนนี้นะครับเป็นคุกมืดนะครับ ซึ่งเขาจะเอานักโทษที่แบบว่าไม่ฟังกฎของคุกนะครับเอาไปใส่ในห้องมืดแห่งนี้นะครับ ไปคุกมืดแห่งนี้นะฮะ นักโทษเหล่านี้ก็จะไม่เห็นเดือนเห็นตะวันกันเลยนะครับ มีเพียงช่องเล็กๆเหล่านี้นะครับ ที่ผู้คุมก็จะสามารถ สังเกตการนักโทษได้นะครับ และด้วยความที่เรือนจำแห่งนี้นะครับ ทั้งสกปรกนะครับ แล้วผู้คุมก็ชอบทำโทษนักโทษนะครับทำให้มีคนเจ็บป่วย มีคนติดเชื้อ มีคนล้มตายมากมายนะครับ และที่ด้านหลังผมนี้นะครับ ก็เป็นห้องขังของนักโทษที่เจ็บป่วยนะครับ เรือนจำแห่งนี้นะครับ ช่วงที่ขังคนมากที่สุดนะครับ ขังคนไว้ถึง สองพัน กว่าคนนะครับ การได้เห็นเครื่องมือทรมานพวกเขาเหล่านี้ที่นี่นะครับ ทำให้ผมขนลุกซู่เลยนะครับ สำหรับเรือนจำนี้นะครับถือว่าเป็นนรกขุมหนึ่งของพวกเขาจริงๆเลยนะฮะ
นี่เป็นสถานที่ประหารนักโทษด้วยการแขวนคอ พวกเขาจะผูกคอคนด้วยเชือก และเปิดพื้นที่ที่อยู่ด้านล่างคน ปล่อยให้คนถูกแขวนห้อยไว้ข้างบน คนที่ถูกแขวนจะทรมานจนเสียชีวิต ซึ่งก็น่ากลัวมากๆเลยล่ะครับ หลังจากเสียชีวิต ร่างจะถูกโยนลงถังด้านล่าง และจึงถูกขนไปฝัง
ประตูนี้นะครับจะเป็นประตูที่ทหารญี่ปุ่นนำร่างของผู้ที่เสียชีวิตจากการถูกแขวนคอ และถูกใส่ลงไปในถังนะครับ ผ่านประตูนี้
จนถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อญี่ปุ่นยอมแพ้ในจีน เรือนจำจึงหยุดทำการ มีคนทั้งหมดกี่คนถูกฆ่าที่นี่ ไม่มีใครทราบได้ เพราะว่าหลังจากญี่ปุ่นยอมแพ้แล้ว พวกเขาได้เผาทำลายเอกสารหลักฐานต่างๆไปด้วย
ปัจจุบันนะครับที่นี่นั้นได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะครับ แต่คนจีนก็ยังรักษามันไว้ในสภาพที่ดังเดิมนะครับ นั่นก็เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะลืมประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ
โดยผมรู้สึกว่าเขากำลังเตือนพวกเราให้ไม่ลืมสงครามที่เคยเกิดขึ้น และจงรักษาเอาไว้ซึ่งสันติภาพ